วันนี้มาแต่งหน้า Pantone 2025 Mocha Mousse ลุคนี้กันค่ะ เป็นลุคที่สวยแพงนัวแบบนี้เลยนะคะทุกคน เริ่มจากลงรองพื้นกันก่อนเลยนะคะ ใช้รองพื้นงานผิวของ Dior Backstage ก็จะลงปรับสีผิวให้สีผิวมันดูสม่ำเสมอ แล้วลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ คอนซีลเลอร์ปกปิดดีแต่ให้ความชุ่มชื่นต้องตัวนี้เลยค่ะ Natasha Denona ก็จะลงใต้ตานะคะ blend ให้มันดูเนียน เซตแป้งใต้ตานะคะ ใช้ของเคส แต่งตาวันนี้ใช้ palette Natasha Denona I Need a Warm Palette นะคะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย ใต้ตาด้วยนะคะ จิกสีน้ำตาลเข้มเอามาทาเป็น soft liner เบาๆชิดโคนขนตา ทาลงมาใต้ตาด้วยนะคะ จิกสีน้ำตาลเข้มที่เราเอามาแต่งตานะคะ เขียนเงาตรงถุงใต้ตา ลง glitter สีน้ำตาลอมชมพูตรงกลางหัวตานะคะ เติม glitter สีอ่อนอันนี้ตรงถุงใต้ตาเล็กน้อย ใช้อายไลเนอร์แบบครีมของ Canmake เอามาเขียนเส้นอายไลเนอร์ให้มันดูคมชัดขึ้น ก็จะเขียนชิดโคนขนตานะคะ เขียนเฉียงขึ้นไป ใช้นิ้วนะคะ วิ่งขึ้นตรงหางตาแบบนี้ contour สันจมูกกันนะคะ วันนี้จะใช้ Too Faced Natural Eye Palette นะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเทาแบบนี้นะคะ contour ไปตรงบริเวณสันจมูกของเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ contour ตรงกรอบหน้าด้วย จากนั้นจะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมกันค่ะ เติมมาสคาร่าเล็กน้อยนะคะ ให้ขนตามันดูยาวขึ้น blush on ใช้เป็นของ Tarte Amazonian อันนี้เป็นสี Pear เป็นสีน้ำตาลอมส้มที่ปัดแล้วคือแก้มนัวบ่มแดดมาก ปัดไฮไลท์วันนี้ใช้ของ Dior Backstage ใช้สีเนื้อผสมกับสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ปัดบริเวณโหนกแก้มแล้วก็สันจมูก ทาลิปสติกนะคะ ใช้ Maybelline Vinyl สีเบอร์ 120 ทาตรงขอบปากไปก่อน จากนั้นจะใช้ยิปแสงสีชมพูกะปิทาลงไปตรงกลางปาก จากนั้นก็จะได้ลุค Mocha Mousse เป็นโทนนูดน้ำตาลที่สวยแพงแบบนี้เลยนะคะ